พอแล้วครับผม ละโงกแดงดงครับผม สีแดงงามๆเลยครับผม ดอกนี้เพิ่นกำลังขึ้นครับผม ละโงกแดงดง งามๆเลยครับผมกะสิยากแน่ครับผมเพราะว่าหากใหม่มันลายครับผม
อืม
มาครับผม ขยับเข้าไปใกล้ๆ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเสาร์วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะมื้อนี้เราก็มาบ้านสังหอมเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ขึ้น
ขึ้นภูสองตาดครับผม
มื้อนี้มาเบิ่ง ขึ้นภูสองตาจ้ะว่าสิมาเฮ็ดหยังแหน่ไปตามลุ้นตามชมกันจ้ะ
เข้ามา เข้ามาแล้วก็พอเลยพี่น้องมือครับผมนี่ ละโงกครับผม กำลังแตกออกปอกออกจากไข่ครับผม
อืมดอกงามเนาะอ้ายเนาะ
อืมดอกงาม ใส่มินิครับผมใส่บัวใหญ่
ใส่เป็นตาฮัก
ละโงกแดงดงครับผมใส่มินิ อืมครับผม ใส่งามอยู่ครับผมหัก หักบัวใหญ่แห้งครับผม ดอกงาม ครับผม ตัวนี้มินิครับผมมินิแห้ง ดอกบัวใหญ่ครับผม มามามาครับผมมาตามบ่าวโซนมาตั้งทีครับผมบัดนี้ พี่ครับผมผมออกมาพี่ นะครับผม สองดอกครับผมออกไกลมูแห้ง ดอกงามๆเลยครับผมมวน
ดอกงามแฮง กำลัง มื่นตาออกจากปอก
ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมพอแล้วครับผม ละโงกแดงดงครับผม สีแดงงามๆเลยครับผม ดอกนี้เพิ่นกำลังขึ้นครับผม ละโงกแดงดง งามๆเลยครับผมกะสิยากแน่ครับผมเพราะว่าหากใหม่มันลายครับผม
อืม
มาครับผม ขยับเข้าไปใกล้ๆครับผม งามเลยครับผม ละโงกแดงดงครับผม สีแดงงามๆเลย สมมาแดงดงยีลีครับผม ออกในดงครับผม ดอกงามครับ อืม แดงดงครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพอยีหรือบ่
อืม พอแล้วจ้า
ละโงกขาวดงครับผม
ป๊าดดอกงาม
ดอกใหญ่ดอกงามครับผมละโงกขาวดง ดอกงามครับ
อืมดอกงามเนาะอ้ายเนาะ
ครับ พี่ค่ะพี่ครับผม เผิงแดงครับผมแดงขาลายอยู่ใกล้กันครับผม
อืม
แดงขาลายก็ได้ดอกงามคือกันครับผม มามาทางผีครับผมแดงขาลายเพิ่นออกทางผีครับผมปะนี้ ตามบางโซนมากครับผม นี่ครับผม แดงขาลายครับผม เอ้ยดอกนี่พี่น้อง แดงขาลายดอกนี่ครับผม งามแห้งครับผม
อืม
แดงขาลาย ดอกงามๆครับผม
อืม
ครับผมงามครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นบ้านแน่เลยล่ะครับผมแต่ว่าเอาคือเก่าครับพี่น้อง แดงขาลายครับผม มีหอดหมดครับผมไปไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผม ตีเสร็จ พอแล้วครับผม ละงูครับผม พี่น้องละงูสีนี่ก็มีครับผม ไอ้เก็บน้ำเพลินแหละครับผมละงูสีดำ สีน้ำตาลครับผม ไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม อืมพอแล้วครับผม ละงูขาวครับพี่น้อง ดอกเดียวครับผม ไปไปหลุมไปชมกันต่อ แดงขาลายครับผม
ดอกนี้มันกำลังออกมาเนาะ
เมนดอกงามๆเลยครับผมพูดไปไปหลุมไปชมกันต่อ แดงขาลายครับผม ดอกไม้ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง
อืม
ไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ ไข่ครับผม ไข่เห็ดละโงกครับผมตรวจเบื้องหลังแม่นบ่
อืมเฮ็ดดอกเหลือง น่ะ
อืมไข่เห็ดละโงกเหลืองครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับ
โอ้ยจ้า
พอแล้วครับผม
เห็ดผึ้งแดง
ผึ่งแดงออกใหม่ครับผม
ผึ้งแดงค่ะเลย
แดงขาลายออกใหม่ดอกงามๆครับผม
อืม
ไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมพอแล้วครับผมสามกิโลพอดอกหนึ่งครับผม แดงขาลายครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกหนึ่งครับผม
อืมดอกนี่
แดงขาลาย ดอกงามอยู่ครับผมดอกนี้ไปไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผมยางสามกิโลครับผม พอไข่หนึ่งพี่น้อง แม่นบ่ล่ะบัดนี้ตรวจเบิ้งแม่นเฮ็ดละโงกบ่
นะคะ
โอ้ยละโงกขาวครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผมอีกดอกครับผม
อืม
แดงดง งามเลยครับผม มาทางพีครับผมบัดนี้ โอ้แดงดงก็มา ใกล้ๆกันนี่ก็สิเป็นเหลืองครับผม เหลืองเหลืองไข่ละโงกเหลืองครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ครับผม
ไปเลยจ้า
ดอกเดียวครับผม เห็ดเผึ่งแดงครับผม แดงขาลายออกใหม่ พอแล้วครับผม ละโงกครับผม ละโงกแดงดงครับผม งามๆเลย
อืม
บอนเก็บ บอนเก็บมือก่อนนี่ครับผม มินิมาบอนเก่าครับผมออกคือเก่าครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม ละโงกแดงดงแต่ว่าดอกเดียวครับผมดอกงามครับครับผมดอกเดียวก็ได้ ไปไปครับผมไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม สองดอกครับผม แดงดง ดอกงามครับครับผม แต่ว่าบนละดอกสองดอกครับผม
อืม
แต่ว่าสีสันเนี่ยโอ้ยงามครับครับผม แดงดงครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม
พอแล้วจ้า
พอ เห็ดไข่ครับผม
อุ้ย
ดอกนั้นพงไปเลยครับผม
อุ้ยดอกแข็งขนาด
เห็ดไข่ครับผม
เอาดอกนี้ก็
ครับผมดอกที่เพิ่งกำลังพ่นครับผม เห็ดไข่ครับผม ครับผม อีกดอกครับผมเห็ดไข่
ดอกใหญ่
ตัวนี้ดอกใหญ่ครับผม ไปครับผมไปหลุมไปชมเห็ดนาแลครับผม
อืมดอกงามเลย
สีสันสดใสครับผมงามคัก
สีสวย
ไปครับผมไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พออีกแล้วครับผม แดงดง ใส่มินิ ดอกงามๆครับผม ดอกงามอยู่ครับผมหักใส่มินิครับผม โอ้แดงดง ออกยากแน่ครับผม หากใหม่ร้ายครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม ดอกเดียวคือเก่าครับพี่น้อง ดอกเดียวบ่เดียวแหล่ครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม แดงดงครับผม
ดอกเดียวแล้วจ้ะ
ดอกเดียวครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม
พอแล้วจ้ะ
พอแล้วจ้า ตรงนี้ครับผม
อืม
ดอกเดียวครับผมจูมงามขนาดแต่ว่าจูมเดียวครับผม ถ้าพี่ก็จะเป็นบานครับผม เห็นเป็นเชื้อมันครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม
อืม
พอแล้วครับผม แดงดง
งามแต่
สีแดงแป๊ดเลยครับผม ดอกงามครับครับผมแดงดง
นี่
สีสันงามครับผมแดงดงไปไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ พอแล้วครับผม ยางสามสี่กิโล จังค่อยพอครับผม แต่ เอาอยากแน่ครับผมหากใหม่ร้าย
อืม
หากใหม่ร้ายครับผมมันก็จะงัดขึ้นยากแน่ครับผม ละโงกเหลืองครับผม ดอกงามๆเลย อุ้ยนี่ครับพี่ครับผม เจ้าของเพิ่นก็กินแน่เลยครับผมนี่เฮ้ยแบบแสบเลยเจ้าของเพิ่น ขอนำขอนำ ขอนำแน่ครับผม เอาขึ้นยากแน่ครับผม มัน หากใบร้ายครับผม เดะละงกเหลืองครับผม ดอกงามอยู่ครับผม นี่ครับผม ถ้าพี่ครับผม สองดอก ได้สองดอกเท่านั้นแล้วพี่น้องเหลือหันปกระเทาเบิดครับผม ไปครับผมไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ แดงดงครับผม
อืมดอกงามแฮง
ดอกเดียวแต่ว่าดอกงามครับผมแดงแป๊ดเลย ไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ แดงขาลายครับผม แดงขาลายครับผมใหญ่มีใหญ่ แต่ว่าดอกเดียวครับผม ไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม ละโงกเหลืองครับผม กำลังออกจากไข่กำลังเป็นจูมครับผมงามๆเลยครับพี่น้อง ละโงกเหลืองครับผมพอใหญ่ไม่ใหญ่ ครับผม อุ้ยเก็บมวนครับผม ดอกงามแห้งครับ ตัวนี้เพิ่งกำลังแตกปอครับพี่น้องนี่ แตกปอใหม่ครับผม งูเหลืองครับผม มื้อนี้ขึ้นภูขึ้นผาพี่น้อง ภูสองตาดครับผม เก็บเห็ดละโงก ขึ้นแต่ภูครับช่วงนี้ อยู่ป่าลางบาวโซนกับโบค่อยได้พอครับผมก็เลยขึ้นภูครับผมไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ พอแล้วครับผม ละโงก เหลืองครับผม เก็บยากแน่ครับผม หากใหม่หลาย ครับผม ไข่ตัวนี้จะเป็นไข่เบิ่งครับผม
อืม
ฝนกระตกแล้วพี่น้องบาดนี้ คักจังหมึกสังแล้วพี่น้องเลย ดอกนี้เอาขึ้นยากครับผม
อืม
ละโงก
หากไว้เท่าไร
หากใหม่หลายครับผมเก็บยาก นี่ครับผม หากใหม่ก็หลายแน่ครับผม
อืม หอมเดี๋ยวฝนเนี่ย
ฝนตกห่ำครับผม นี่ครับผม ไข่หนึ่งครับผมจูมหนึ่ง นี่ครับผมอีกจูมครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่
อืม
พอแล้วครับผมอีกดอกละโงกขาว ละโงกขาวดอกงามๆเลยครับผม
อืม
ดอกใหญ่ครับผม ไปไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่พอแล้วครับผม ดอกเดียวคือเก่าครับพี่น้อง
อืมเพิ่นขึ้นบ่ได้เบิ่งอันหากไม้อันนี้
หากใหม่จนขึ้นบ่ได้ครับผม หากใหม่หลาย
เบิ่งเด้อพุ่น หากไม้ทับเพิ่น
หากใหม่ทับครับผมไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม เบิ่งพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ครับผมเต็มตาเอเล่ครับผมพูนตาเลยพี่น้องพูน คักหลายครับผมผลงานเฮามื้อนี้ยังเหลืออีกได้พี่น้องพี่ทั้งพี่ครับผมผลงานบ่าวโซนมื้อนี้ครับผมวันนี้บ่าวโซนก็ขอฝากส่งบ่าวโซน Channel เนาะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ